มีเพื่อนบอกว่าทำไมชอบทำวิดีโอยากๆ คิดเยอะๆ นานๆ แล้วมันออกมาได้น้อย ก็เลยได้คอนเซปต์ใหม่ วิดีโอนี้ขอให้ชื่อว่า มาขอดู Sacai ครับ
หารองเท้าขนเทียม
<laughs> อ๋อ ไนลอนนะครับ
ใช่เพราะมันไม่มันไม่เข้า
Sacai อันนี้มันชื่อเขาเปลี่ยนเป็นชื่อรุ่นอะไรครับ
เอ่อ Vapor Waffle ใช่
<laughs> มันมาจากอะไรอ่ะ
คือชื่อค่อนข้างเรียกยากนิดนึง คือแบบมันก็มันก็บอกยากนะว่ามันมาจากอะไรตระกูลรองเท้าวิ่งของ Nike
อ่า
คือจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นเป็นพื้น Zoom X นะ แต่ผมจับดูแล้วมันมันเหมือนจะใช่คุณเอมว่ามันใช่ไหม
แต่ เอ้ยใช่นะ
ใช่ไหม
<laughs> เนี่ยพอพูดอ่ะใช่ พอพูดแล้วรู้สึกว่า
เออ เขาไม่ได้บอกคือคือเขามันไม่ได้มีข้อมูลมายืนยันว่ามันใช่อ่ะแต่หนึ่งเลยคือเราจับแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะใช่
เนี่ยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวกัน Zoom X มันจะมันจะยับมาก่อนอ่ะ
อ่า มันมีความตรงนั้นอยู่นะ มีความ
ใช่มันมี
Zoom X อยู่
มันมีรอยย่นอยู่อ่ะ เนี่ยมันเป็นโฟมเดียวเลยที่มันจะย่นมาก่อนอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วที่สำคัญเลยมันเหมือนกับมันเหมือนพอเราใส่ปุ๊บอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันนิ่ม
ทฤษฎีที่หนึ่ง อ่าเหรอ
กว่ารุ่นเก่าเยอะ
เยอะเลยเหรอ ไอยอันเก่าก็นิ่มแล้วนะ
เยอะเลย รุ่นเก่าเนี่ยทุกหลายคนจะบ่นว่ามันเท รุ่นเก่าเนี่ยพอใส่สักพักทั้งวันอย่างเงี้ยจะเริ่มเมื่อยละ แต่ตัวเนี้ยไม่เป็น
อืม
ด้วยความที่มันอาจจะไม่ได้เทข้างหน้า แล้วก็ข้อดีของมันคือข้างในมันมันโล่งมากอ่ะ มันกว้างมาก
มันกว้างเหรอ
ใช่ มันกว้างมากไป ผมจะเป็นคนชอบใส่รองเท้าแบบพื้นข้างในกว้างๆใหญ่ๆอ่าสกรีนอยู่ข้างในอ่ะคือ
อืมอืม ทีแรก
สกรีนก่อนปุ๊บเราค่อยมาเย็บอีกทีอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ต้องเย็บให้ตรงด้วยนะ
ใช่
อันนี้เอาไว้เช็คแท้ได้นะครับ เผื่อใครจะ
ใช่ ความไม่ชินของมันก็คือว่าตะข่ายมันรูใหญ่มากนะ
<laughs> เออ
คือแบบน้ำมันหยดเข้าข้างในได้เลยอ่ะเขาเรียกคล้ายๆ ผมไม่แน่ใจว่า Hyperfuse หรือเปล่านะ เมื่อก่อนที่เป็นเหมือนคล้ายๆอัดความร้อนลงไปอ่ะ
อืม
ซึ่งไอตัวเนี้ยพอมันเป็นสีดำมันทำให้มันดูสวยมากนะ เวลาเราใส่ ใส่แล้วเรามองลงไปอ่ะ
อืม
สีเนี้ยมันตัดออกมา feel แบบขาวดำ
อืม
คู่เนี้ยพอตอนใส่แวบแรกนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงธีมสีแบบพวก Comme des Garçons ถ้าเป็นถ้าเป็นสีนี้มันจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ไอตัวข้างๆตรงเนี้ย
อ่าอ่าอ่าเขาทำเป็นสีขาว
เออแต่สีดำมันจะเห็นชัดเลยออกมาเป็นตรงนี้เลย ก็สวยดีครับ
ขอวางเทียบกับอันอันเก่าหน่อยอยากรู้ว่าไซส์มัน นี่คือไซส์เดียวกัน
เก่า ไซส์เดียวกันครับ
โอ้มันดูแบบ
อันนี้ดูใหญ่อลังการกว่าไหม <laughs> น้ำหนักก็ดูหนักกว่านะ ตอนใส่อันนี้นุ่มกว่า เอาง่ายๆว่าอันนี้มันอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีของโฟมอะไร มันคือพื้นแบบ
อืมผมว่ามันเป็นโฟมทั่วไปอะ
อี วี เอ ธรรมดาเลยอะแต่ตัวนี้ด้วยความที่มีหนึ่งชั้นที่เป็น เป็น Zoom X เนี่ย
อาจจะเป็นซูมเอง
เออ มันก็เลยอาจจะทำให้มันดูนุ่มใช่ไหมในรูปอาจจะมองไม่ออกว่า เชือกอะมันเป็นสอง สองเส้นผูกมาเหมือนรุ่นเก่านี่แหละ คอนเซปต์เดิม
อือฮึ
แต่พอมาดูจริงๆ เชือกมันคนละเนื้อ มันจะมีเนื้อหนึ่งที่บาง
อ่าไอ้อ๋ออ๋อ ขอแป๊บนึงใกล้ๆอ่ะสีเทาอ่ะมันจะบางใช่ไหม
ใช่
สีดำมันเป็นเชือกธรรมดา
ใช่
อันเนี้ยผมจับดูแล้วมันเหมือนพวกเชือก Flyknit Racer แต่ก่อนที่มันบางจนแบบบางมากๆอ่ะ
อืม ใช่ใช่ มันจะผสมสอง layer ซึ่งมันก็มันก็ดูมีความมีดีไซน์นิดนึงอ่ะเออ
เออ
เอาเอา Sacai ไว้ด้านในนะ เอาแบบ Made in เวียดนามไว้ด้านนอก
เอาเหรอ
<laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็คือแบบเหมือนลิ้นที่มีคำว่า Sacai จะอยู่ด้านในแทนอ่ะ
อ่า อ่า เหมือนตัวนี้ อย่างอันเนี้ยตอนผมเห็นรูปอันเนี้ยผมผมงงมากเลยนะว่าทำไมมันออกสีคอเตส
สี Forest กับ
<laughs>
แต่ก็เป็นสีที่คนชอบนะ จะเล็งสีนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นสีที่อาจจะใส่ง่ายใช่ไหมแต่แต่ถ้าเกิดคนมาดูลึกๆจริงๆแล้ว
อ่าสีมีเรื่องราว อ่า
อาจจะชอบสีนี้
อ่า
พอผมพอตอนแรกกับผมเล็งสีนี้ก่อนเหมือนกันเลย พอผมจับทั้งสองคู่แล้วผมเห็นสีดำเพราะผมชอบสีดำมากกว่า
อืม
แวบแรกที่ผมเห็นนะ ผมชอบสี ขาวเหลือง
สีเหลือง
ไอ้ไอ้เหลืองเขียวอะเหลือง
อ่าอ่า
สีเหลืองเขียวข้างๆ
อ่าอ่านึกออก
อ่า สีมันจะเหมือน Triple S เหมือนไหม <laughs> หลังจากผมเห็นสีดำแล้วเนี่ย
<laughs>
จับสีดำของจริงผมชอบสีดำมาก ปกติผมไม่ไม่ใส่รองเท้าสีดำไม่ค่อยชอบ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าเห็นคู่นี้แล้วเออชอบ ชอบมากกว่าสีนี้ อืม ประมาณนั้น
แก๊งนี้
อืม
มี
จริงๆมี เดี๋ยวไปเอาอีกคู่หนึ่งมาให้ดูด้วย อ่า มีหลายคนรอคอยดัง
<laughs>
สองสีนี้นะครับ แพ็คเนี้ยมันจะเป็นแพ็คที่อยู่ในเซตเดียวกับเขาเรียกเซตแพ็ค
มาก
Ugly อ่ะที่มันเป็นมีสีพลัมด้วยที่ออกมาก่อนหน้านี้
อ่าอ่า
ซึ่งเมื่อก่อนคนมองว่า เขาเรียกว่าอะไร คู่สีนี้เป็นคู่สีที่ตามหลักในการดีไซน์แล้วไม่ควรอยู่ด้วยกัน
<laughs>
แต่ว่าพอมาแล้วเขาถึงเรียกว่า Ugly Pack แล้วมันออกมาโอเค
อืม
แล้วตอนนี้อะไรเงี้ย เมื่อก่อนคนจะมองว่าสวยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คนคนชอบนั่นเอง
คนตามอะ
<laughs> ใช่
ดูสิครับ สีมันดูมั่วๆดิ
นี่เลย
อ
นี่โชืว์ที่แรกเลยนะครับ
ม
แต่ว่าไม่ใช่เสื้อจริงๆ ไม่ใช่สีนี้นะ จริงๆ อันนี้เป็นลายสกรีนเฉย
ลองลายก่อน
ใช่ใช่ drop นี้จริงๆ ไม่ได้เยอะเท่า drop แรก
อ่ะ
มันเป็นการ fulfill แบบเติม
ให้ครบ
ที่มันขาดหายไปใช่ ลายมันไม่ได้เยอะเท่า drop แรก แต่ว่าจำนวนเราจะทำให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าความต้องการมันค่อนข้างเยอะ คราวที่แล้วมันไม่พอนะ เราก็จะ request ไปว่าเราจะทำลายนี้นะ ขอผลิตเพิ่มอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็โอเค
อืม
เขาก็ต้องโอเคส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าเราผลิตเพิ่มเขาก็ต้องได้ลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้น
อ๋ออ๋อเหรออ๋อ
<laughs> มันไม่ได้ fix ว่าเราจ่ายเท่านี้แล้วเราขอไปไปขอก็เพิ่มไม่ใช่ คือเราผลิตเพิ่มแล้วต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขาตาม
<laughs> จำนวน
จำนวนตัวที่เราผลิตอืม
สัดส่วน
ประมาณนั้น
อืม คราวที่แล้ว resale สูงสุดมันไปเท่าไหร่นะครับ
คือมีคนบอกผมว่ามีคนทักมาผมว่าเขาซื้อจริงๆหมื่นห้านะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมันคงเป็นแค่แค่ตัวสองตัวมั้งที่คนซื้อราคาขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่แน่ใจอ่ะ คือสูงสุดหมื่นห้าแต่มันอาจจะคนซื้อขายหกพันห้าพันก็มีอะไรเงี้ย
เราได้บอกทีมนารูโตะป่ะครับว่า
บอกบอกบอกก็ feedback ให้เขาดูอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจอะไรเงี้ย
แล้วแล้วเขาว่าไงหรอเขาตกใจอ่ะ
เขาตกใจเออเพราะว่ามันก็ไม่เคยมี ผลิตภัณฑ์ของเขาที่มันเป็นแบบนี้
อ้าวเหรอ
<laughs>
<laughs> อ่าอ่ะอันนี้น่าจะสกรีนมือ
ใช่แล้วก็ต้องตรงนี้ต้องรองพื้นก่อนแล้วดิจิตอลทับลงไปอีกที
ตัวนี้เงาเงาหน่อย spoil ได้ไหมครับว่าน่าจะประมาณเมื่อไหร่
เอ่อจริงๆผม plan ไว้ว่าเป็น